ถ้าลืมกายลืมใจเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะเพลิดเพลินไปกับเรื่องในอดีต นะเดี๋ยวก็จะเพลิดเพลินไปกับ สิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่เวลาเพลินเนี่ยเพลินอยู่ในปัจจุบันนะแปลกดีไหม อดีตผ่านไปแล้วแต่เวลาเพลินเนี่ยเพลินในปัจจุบัน นะนั่นเอง แต่เวลาไม่ลืมกายไม่ลืมใจเนี่ยนั่งอยู่ก็รู้สึกกายที่นั่งอยู่ หายใจออกสบายหายใจเข้าสบายอยู่ สังเกตร่างกายที่หายใจอยู่ ทำไปเรื่อยๆนะก็ได้ภาวนาไปด้วยฟังธรรมไปด้วย ถ้าเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนให้ใจได้พัก มีที่พึ่ง เหมือนบางทีเราทำงานเหน็ดเหนื่อยมันก็วิ่ง อยู่ท่ามกลางแสงแดดแรงๆเจอ สายลมแสงแดดกระทบ แต่ถ้า เดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมาได้เจอ บ้านหลังหนึ่ง ร่มเย็นก็ได้ไปพักอาศัยสักครู่หนึ่งก็ยังดี เวลาเราใช้ชีวิตเจอกระแส เรื่องราวต่างๆเข้ามามากมายถ้าใจได้มีที่พึ่งสักครู่หนึ่ง ก็ยังดีนะคือการไม่ลืมกายลืมใจ ไม่ลืมเนื้อลืมตัวนะ มีกายก็อย่าลืมกายมีใจก็อย่าลืมใจ นะบางท่าน มีกรรมฐานที่ถนัดนะชอบเจริญมรณสติ บางท่านบริกรรมพุทโธ บางท่านยุบหนอพองหนอหรือบางท่านชอบเจริญเมตตาก็สามารถทำได้ ตามอัธยาศัยหัวใจสำคัญคือชอบมีความชอบ นะ บางคนรู้สึกคำบริกรรมเป็นภาระเนี่ยก็รู้สึกตัวไปเลยนะรู้สึกสภาพธรรมที่เป็นสภาพธรรมแท้ๆไปเลยนะ นั่งอยู่ก็รู้สึกถึงสภาพเย็นสภาพไหวๆ อาการสั่นสะเทือนทั่วกายเนี่ยสังเกตสภาพธรรมตรงๆไปเลย ถ้าใครรู้สึกว่า คำบริกรรมเนี่ยเหนื่อยเป็นภาระรู้สึกมันเหมือนต้อง พูดต้องพากอยู่ในใจตลอดเวลาเนี่ย ถ้ารู้สึกรำคาญก็นะรู้สึกตัวตรงๆไปเลย แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเป็นอุบายนะบางทีเนี่ยจิตฟุ้งมากรับเรื่องมาเยอะจิตตื่นจิตฟุ้งกระเจิงเลย ให้บริกรรมเนี่ยบริกรรม ให้รู้สึก ที่สภาพธรรมตรงๆเนี่ยรู้สึกไม่ได้ นะเพราะว่าฟุ้งอยู่ฟุ้งเยอะนะก็บริกรรมก็ช่วยได้ทำให้ใจ สงบ ได้ดีขึ้นสำหรับคนที่ฟุ้งมาก ในกรรมฐานเราก็ต้องเลือกนะตามที่สัปปายะของแต่ละท่าน บางคนนึกถึงศีลที่รักษาวันนี้เราผิดศีลไหม บางคนศีล แน่นปึกเลยนะศีลห้าไม่ผิดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พ้อยเลยวันนี้ แค่นึกถึงศีลที่รักษาใจก็ร่มเย็น วันนี้โยมให้ทานแล้วหรือยัง ได้ให้อะไรออกไปแล้วหรือยัง